ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะไม่ทำนานนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ติดค้างกับนานาที่ว่าการดูไข่หอยนะครับ วิธีสังเกตไข่หอยเชอรี่สีทองว่าเป็นในลักษณะไหน จะมี2อย่างนะครับ จะมี2อย่างที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการดูไข่หอยเชอรี่สีทอง อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึง สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แล้วก็ลักษณะในการที่เราจะเลี้ยงต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลยนะครับ เข้าเรื่องเลย สำหรับหอยเชอรี่สีทองนะครับ การเลี้ยงเนี่ย นิยมเลี้ยง ในตอนนี้นะในตอนเนี้ยการเลี้ยงจริงๆเนี่ยผมว่าจะเป็นการเลี้ยงเพื่อ ต่อยอดนะครับ ต่อยอดเพื่อส่งเสริมเป็นอาชีพเสริม ไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อสายพันธุ์ หรือว่าการเลี้ยงต่อยอดเพื่อเป็น สินค้าบริโภคนะครับ จะประมาณนั้นนะครับ โดยรสชาติของเขาเนี่ย โอ้อร่อยมาก แต่วันเนี้ยที่ค้างกับนานานะครับ จะเอาเทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการดูไข่หอยเชอรี่ต่อผมหยิบมาแล้วแหละ หยิบมาตั้งแต่ คลิปที่ทำเป็นกรณีศึกษาให้นานาดูในบ่อ มีอยู่2บ่อนะครับ มีอยู่2บ่อ แล้วก็ไปดูตามธรรมชาตินะค่อนข้างจะ แน่ชัดนะครับ ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้นะครับ โดยในมือผมให้นานาสังเกตดู เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง หอยเนี่ยไม่ใช่พร้อมฟักนะ <laughs> คือหอยเนี่ยคลอดพร้อมกันนะครับ เป็นหอยอายุ2วันละนะครับไข่หอยเนี่ยอันนี้ก็2อันนี้ก็2อันนี้ก็2แต่ความแตกต่างมันมีนะครับ ความแตกต่างในที่นี้คือทำไมสีไม่เหมือนกันล่ะ นี่ อันนี้คือสาระความรู้นะครับทำไมสีไม่เหมือนกันล่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ หอยที่โตเร็ว แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็ว โอกาสการกลายพันธุ์ ก็เร็วเหมือนกัน จะเป็นหอยในลักษณะ ไข่สีนี้ นะครับ ไข่สีนี้โตเร็วมาก โอกาสการกลายพันธุ์ก็มีมากนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำแต่ละครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะมีน้อยมาก แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย การเปลี่ยนแปลงในการถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำการดูแลเนี่ย จะค่อนข้างได้ผลกว่า นะครับ เอาง่ายๆคืออย่างเงี้ย พอนานๆไปวิธีการเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงนานๆไปนานๆไปเนี่ย ถ้าไม่มีการดูแลนะถ้าไม่มีการดูแลอย่างใกล้ชิดหรือว่าการสังเกตนะครับ โอกาสการกลายพันธุ์เนี่ยสูงมาก บอกไว้ก่อนนะครับว่าสูงมาก แต่ถ้าแบบเนี้ย นะครับ ให้นานาไปสังเกตดูนะครับ ไข่จะเม็ดเล็กมากๆ สีเนี่ยตั้งแต่ออกมาเลยจะซีดเลย จะไม่ค่อยเป็นสีแบบสดเท่าไหร่ นะครับ ส่วนสีสดเนี่ยถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้สามารถนำไปเลี้ยงได้ แล้วก็ไปปรุงอาหาร ไปสามารถนำไปทำอาหารโตเร็วนะครับ แล้วก็โตเร็วด้วยกินเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ สองอย่างที่แตกต่างกัน นะครับ นี่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ 2 เดือนแรก 3 เดือนแรกจะสวยมากนะครับพอผ่านเวลาระยะเวลาสักประมาณ 4-5 เดือนนะครับ จะเปลี่ยน นะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่เปลี่ยน นะครับ <laughs> สีสันจะไม่เปลี่ยนจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นคือวิธีการสังเกตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ จะมี2อย่าง นะครับ สีออกชมพูเข้มเม็ดใหญ่ แล้วก็สีชมพูซีดๆเม็ดเล็ก นะครับ ถ้าจะแนะนำ ให้ผมแนะนำนะถ้าสมมุติว่า ถ้าจะเลี้ยงนะครับถ้าจะเลี้ยงไปในทางสายเนื้อ ผมแนะนำให้เลี้ยง สีสันประมาณนี้ นะครับ เพราะเขาจะกินอาหารเก่งแล้วก็โตเร็วมากนะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงแบบสวยงาม หรือการคัดสายพันธุ์ ให้เลี้ยงประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ ผมได้ลองทำแล้วแหละผมลองทำมาแล้วแหละ แต่คราวนี้ก็เลยเอาเทคนิคดีๆมาบอกกับน้าๆ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรพันธุ์ไทยด้วยนะครับ